มาเด้อจ้ากินข้าว กับลาบบักหอยแซ่บๆ บักหอยเชอรี่ อืม ของมัก กินแบบนี้คิดถึงบ้านตอนสมัยเด็กน้อย ไก่บักหอยน้ำจิ้มกับฟัง เอามาลองจนตึง บาร์บีคิว มันมีปลาทูหอม บีบบักนาวใส่แล้วจ้ะ อืมอร่อยมาก ไม่เค็มนะเพื่อนๆ ไม่มันเป็นเปรี้ยวๆ สุดยอดเลยจ้ะ